ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น การถึงสรณคมนั้นมีอานิสงส์นับประมาณไม่ได้ สมดังที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ในคัมภีร์ธรรมบทว่า บุคคลผู้บูชาผู้ควรบูชา คือพระพุทธเจ้าหรือพระสาวก ผู้ก้าวล่วงธรรมอันเป็นเครื่องเนิ่นช้า ข้ามโศกะและปริเทวะแล้ว ผู้บูชาท่านเหล่านั้นเช่นนั้น ซึ่งเป็นผู้ดับกิเลสแล้ว ไม่มีภัยแต่ที่ไหน ใครๆไม่อาจนับบุญของผู้บูชาเช่นนี้ว่า บุญนี้มีประมาณเท่านี้ ดังนี้ การที่เราร่วมกันศึกษาพระสัทธรรมนั้น ก็เพราะเห็นโทษภัยของวัฏฏะ ว่ายิ่งอยู่ยาวนานไปเพียงไร นำมาแต่ทุกข์แต่โทษ อันหาประมาณมิได้ ยิ่งอยู่ยาวนานไปเพียงไรในวัฏฏะ อวิชชาซึ่งเป็นหัวหอกแห่งสังสารวัฏก็ยิ่งหนาขึ้นพอกพูนขึ้น อันเป็นบ่อกเกิดของวัฏฏะที่ไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งเป็นโทษภัยที่ร้ายกาจที่สุด ไม่มีภัยใดจะเสมอด้วยภัยแห่งวัฏฏะสงสารที่หมุนแล้วหมุนเล่า อันประกอบด้วยกิเลสวัฏซึ่งเป็นวงจรแห่งอวิชชาตัณหาและอุปทานที่เป็นหัวหอกของสังสารวัฏทำให้มีการกระทำกรรม อันเป็นไปในกรรมวัฏซึ่งประกอบด้วยสังขารและกรรมภพ และที่สุดนั้นก็เป็นบ่อกเกิดแห่งวิปากวัฏซึ่งเป็นวงจรแห่งวิบากที่ทำให้เรานั้นมีวิญญาณ นามรูป อายตนะทั้งหก ผัสสะ เวทนา ซึ่งแสดงออกในรูปปรากฏที่เรียกว่าอุปัติภพ หรือชาติ ชรา มรณะ เป็นต้น วงจรอุบาทเหล่านี้เป็นวงจรใหญ่ที่หมุนแล้วหมุนเล่า ยากนักที่จะออกได้ ในเมื่อพระศาสนานั้นนานๆครั้งจึงจะบังเกิดขึ้น และเป็นช่วงระยะเวลาที่สั้นนัก เมื่อเทียบกับการหมุนไปของปฏิจจสมุปบาทที่เกิดแล้วเกิดเล่าในสังสารวัฏอันหาเบื้องต้นไม่เจอ ขณะนี้เราได้โอกาสที่มาอยู่ในท่ามกลาง เพื่อประพฤติธรรมปฏิบัติตามธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจะไม่ละเลยในการน้อมระลึกตรึกตรองที่เป็นไปในพุทธคุณธรรมคุณและสังฆคุณ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่รู้จักของคุณในพระรัตนตรัยแล้ว นั้นก็คือเราตกไปสู่บาป ซึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐิไปแล้วนั่นเอง หากเราไม่นอบน้อมในพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้ทรงพระโอวาท ทรงอนุสาสนี พระธรรมคำสอน ทุกอย่างเพื่อเกื้อกูลให้เหล่าสัตว์นั้นพ้นจากทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นปาฏิหาริย์เหล่าใด หากจะเป็นไปเพื่อให้ผู้มีบุญทั้งหลาย ได้โอกาส แม้การเข้าถึงสรณคมที่เป็นโลกิยะ พระองค์ก็จะทรงกระทำ ส่วนอนุสาสนีปาฏิหาริย์ซึ่งเป็นปาฏิหาริย์อันเป็นไปในการแสดงพระโอวาทที่ให้เหล่าสัตว์ผู้มีบุญนั้นได้พ้นจากทุกข์เข้าถึงมรรคผลนิพพาน จะเดินทางแค่ไหนอย่างไร หรือไปเพื่อองค์เดียวก็ตาม พระองค์ไม่เคยละเลย เพื่อให้เขาเหล่านั้นได้พ้นจากทุกข์ การที่เราได้รู้คุณทั้งบุพพาจริยาธิคุณ พระสรีรคุณและพระญาณทั้งสิ้น ตามที่เราพอจะศึกษาและพอทำความเข้าใจได้ เพราะการจะรู้ทั้งหมดนั้นย่อมไม่ใช่วิสัย อันเป็นวิสัยของพระพุทธเจ้าด้วยกันเท่านั้น การบังเกิดขึ้นของพระบรมศาสดานั้นนำมาซึ่งพระธรรมอันประเสริฐที่เรียงร้อยงดงาม อันเป็นมาลัยรัตนะที่เกื้อกูลให้บุคคลผู้สั่งสมบุญไว้แล้วนั้นได้เข้าถึงและในที่สุดนั้นก็เป็นสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติดี อุชุปฏิปันโน เป็นผู้ปฏิบัติตรง ญายาปฏิปันโน เป็นผู้ปฏิบัติถูกทาง สามีจิปฏิปันโน เป็นผู้ปฏิบัติที่สมควรแล้ว เราก็ได้ร่วมกันศึกษาในสี่หัวข้อนี้จากวิสุทธิมรรคอยู่ค่ะ ดังที่ได้ร่วมกันศึกษาไปเมื่อวานว่า หากบุคคลใดจะแทงตลอดด้วยปาฏิหาริย์เหล่าใดเหล่าหนึ่งที่จะเป็นปัจจัย พระองค์ก็จะเกื้อกูล แต่ที่สุดปาฏิหาริย์อันประเสริฐสุดนั้นก็คือ อนุสาสนีปาฏิหาริย์ ซึ่งเป็นการแสดงธรรมในเรื่องของอริยสัจสี่นั่นเอง อันเป็นเหตุให้ผู้สั่งสมบุญเหล่านั้นได้เข้าถึงการแทงตลอด เป็นสาวก เป็นหมู่แห่งพระสาวกทั้งหลาย ที่ชื่อว่าสาวกะสังโฆ หมู่แห่งพระสาวกพูดถึงซึ่งความเป็นหมู่กันด้วยความเป็นผู้เสมอกันด้วยศีลและทิฏฐิ ก็โดยที่ปฏิปทาอันถูกต้องนั้นเป็นข้อปฏิบัติตรงคือไม่คดไม่โกงไม่โค้งและอันบัณฑิตเรียกว่าไกลจากกิเลสเป็นเหตุรู้แจ้งดังนี้บ้างและถึงซึ่งอันนับว่าสามีจิปฏิปันโนเพราะเป็นข้อปฏิบัติอันสมควรดังนี้บ้างฉะนั้นพระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติซึ่งปฏิปทานั้นจึงกล่าวได้ว่าอุชุปฏิปันโน ผู้ปฏิบัติปฏิปทาอันตรงบ้างญายะปฏิปันโน ผู้ปฏิบัติปฏิปทาเป็นเหตุให้รู้แจ้งบ้าง สามีจิปฏิปันโน ผู้ปฏิบัติปฏิปทาอันสมควรบ้างและอธิการนี้นักศึกษาพึงทราบว่าพระอริยเจ้าจำพวกใดขณะดำรงอยู่ในมรรคพระอริยเจ้าจำพวกนั้นชื่อว่าผู้ปฏิบัติดีเพราะเป็นผู้กำลังพรั่งพร้อมด้วยข้อปฏิบัติอันถูกต้องซึ่งตรงนี้เราพอจะเข้าใจใช่ไหมคะว่าขณะอยู่ในมรรคนั้นก็คือมีอริยมรรคมีองค์แปดประชุมรวมกันหรือขณะนั้นเป็นการประชุมรวมกันของโพธิปักขิยธรรมนั่นเองค่ะ พระอริยเจ้าจำพวกใดขณะดำรงอยู่ในผลพระอริยเจ้าจำพวกนั้นชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติดี โดยมุ่งเอาข้อปฏิบัติอันเป็นอดีตเพราะมรรคผล ที่จะพึงบรรลุด้วยข้อปฏิบัติอันถูกต้องเป็นสิ่งที่พระอริยเจ้าจำพวกนั้นบรรลุมาแล้ว อันที่จะเป็นพระอริยเจ้านั้นต้องผ่านมรรคและผลและมรรคนั้นก็คือช่วงที่ประชุมกันของการประพฤติปฏิบัติก็คืออริยมรรคมีองค์แปดหรือโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการประชุมกันอยู่ในขณะนั้นหรือสิกขาสามนั่นเองค่ะส่วนผลก็คือได้ปฏิบัติถึงมรรคแล้วจึงต่อด้วยผลพระอริยเจ้าจำพวกนั้นจึงชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติดีอีกในหนึ่งพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคนั้นชื่อว่าสุปฏิปันโนเพราะเป็นผู้ปฏิบัติตามที่ทรงสั่งสอนในพระธรรมวินัย ที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้วบ้าง เพราะเป็นผู้ปฏิบัติตามซึ่งข้อปฏิบัติอันไม่ผิดบ้าง พระศาสดาทรงสอนให้ปฏิบัติในข้อปฏิบัติใดๆ หมู่บุคคลที่ปฏิบัติตามทุกประการไม่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนเท่านั้น จึงเป็นผู้อยู่ในธรรมวินัยนี้ จะอยู่ในรูปของคฤหัสถ์หรือบวชเป็นภิกษุสงฆ์ แต่ถ้าปฏิบัติตามคำสอนได้ถูกต้องถูกตรง และตรัสรู้ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น จึงจะเรียกว่าสุปฏิปันโนค่ะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นนักบวชเท่านั้น บุคคลใดที่เห็นภัยในวัฏฏะสงสาร บุคคลนั้นปฏิบัติตามคำสอนและแทงตลอดในอริยสัจได้ บุคคลนั้นเรียกว่าสุปฏิปันโนค่ะ ชื่อว่าอุชุปฏิปันโน เพราะเป็นผู้ปฏิบัติตามปฏิปทาอันเป็นสายกลาง โดยหลีกเลี่ยงปฏิปทาอันเป็นสายริมทั้งสองเสีย และเพราะเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อประหารเสียซึ่งโทษ คือความคด ความโกง ความโค้ง ของกาย วาจา ใจ เข้าใจใช่ไหมคะว่าความคดความโกงความโค้งก็คือที่เป็นไปในทุจริตทางกาย ทางวาจา และทางใจนั่นเองค่ะ ส่วนบุคคลที่เป็นไปในสุจริตสาม บุคคลเหล่านั้นผู้ตั้งมั่นผู้ปรารถนาที่จะถึงมรรคผลนิพพาน ก็เป็นผู้มีการงดเว้นด้วยกายกรรมสามวจีกรรมสี่และมโนกรรมสาม รวมทั้งมีสัมมาอาชีวะ ซึ่งเราได้ศึกษากันไปแล้วว่าสัมมาอาชีวะนั้นจะต้องเป็นไปด้วยการประกอบอาชีพที่งดเว้นจากกายทุจริตสามวจีทุจริตสี่จึงจะเป็นสัมมาอาชีวะ ไม่ใช่แค่ไม่ค้าขายห้าประการอันประกอบค้าขายมนุษย์ชีวิตของสัตว์อาวุธเป็นต้น ฉะนั้นเราจะต้องศึกษาและปฏิบัติตามอย่างละเอียดทุกประการ จึงจะเป็นอุชุปฏิปันโนค่ะ ข้อที่สามชื่อว่ายายาปฏิปันโน เพราะเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อประสงค์ยายาที่ท่านเรียกว่าพระนิพพาน ยายธรรมคือธรรมะที่พ้นจากทุกข์ และพระนิพพานนั้นแหละ เมื่อเป็นอารมณ์ในโสดาปฏิมรรคก็จะพ้นจากอบายทั้งสี่ ซึ่งบุคคลที่ถึงสรณาคมนั้น ก็คือผู้ตั้งมั่นผู้ปรารถนาพระนิพพานนั่นเองค่ะ เพราะพระพุทธเจ้าสูงสุดก็คือพระนิพพานที่พระองค์ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง พระธรรมที่เป็นโลกุตตระก็คือมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง และพระสงฆ์จะเป็นหมู่แห่งสงฆ์ได้นั้นก็ต้องมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ในโสดาปัตติมรรคเป็นอย่างน้อยค่ะข้อที่สี่สามีจิปฏิปันโนเพราะเป็นผู้ปฏิบัติโดยประการที่ปฏิบัติแล้วเป็นผู้สมควรแก่สามีจิกรรมก็คือสมควรแก่การแสดงความเคารพ เพราะการเคารพบุคคลผู้เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่เห็นปานนั้นย่อมมีค่ามากเหลือเกินดังที่เราร่วมกันศึกษาในเถราปทานกันไปนะคะ ลำดับต่อไปก็คือบทว่ายะทิทังแยกเป็นยานิอิมานิแปลว่าเหล่านี้ใด บทว่าจัตตาริปุริสยุคานิความว่าโดยจัดเป็นคู่คือพระอริยบุคคลผู้ดำรงอยู่ในปฐมมรรคคือโสดาปัตติมรรคนะคะพระอริยบุคคลผู้ดำรงอยู่ในปฐมผลคือโสดาปัตติผลเป็นต้นนี้จัดเป็นคู่หนึ่งโดยในนี้จึงเป็นคู่แห่งบุรุษสี่คู่ด้วยประการฉนี้อันประกอบด้วยโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลนี้เป็นหนึ่งคู่สกทาคามีมรรคสกทาคามิผลเป็นอีกหนึ่งคู่อนาคามิมรรคอนาคามิผลเป็นคู่ที่สามอรหัตตมรรคอรหัตตผลเป็นคู่ที่สี่ค่ะ บทว่าอัฏฐปุริสปุคคลาความว่าโดยจัดเป็นบุรุษบุคคลคือพระอริยบุคคลผู้ดำรงอยู่ในปฐมมรรคจัดเป็นบุคคลหนึ่งพระอริยบุคคลผู้ดำรงอยู่ในปฐมผลจัดเป็นบุคคลหนึ่งโดยในนี้จึงเป็นบุรุษบุคคลแปดพอดีและในอธิการนี้บทว่าปุริโสก็ดีบทว่าปุคโลก็ดีนี้มีความหมายอย่างเดียวกันแต่บทว่าปุริสปุคลานี้ตรัสไว้ด้วยอำนาจแห่งเวไนยสัตว์ บทว่าเอสะภควโตสาวกสังโฆ ความว่าโดยเป็นคู่คือคู่แห่งบุรุษสี่โดยแยกกันเป็นบุรุษบุคคลแปดเหล่านี้ใดนี้คือพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเพราะฉะนั้นจะเป็นพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าได้จึงต้องมีพระนิพพานเป็นอารมณ์เพราะคืออริยสาวกค่ะซึ่งสามารถจะเป็นได้ทั้งที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาหรือในรูปของนักบวชค่ะในข้อห้าอธิบายบทอาหุเนยโย ในบทว่าอาหุนโยเป็นต้น มีอรรถาธิบายดังต่อไปนี้ วัตถุใดอันบุคคลพึงนำมาบูชา วัตถุนั้นชื่อว่าอาหุนะ อธิบายว่า ได้แก่วัตถุอันบุคคลพึงนำมาแม้แต่ไกล แล้วถวายไว้ในท่านผู้มีศีลทั้งหลาย คำว่าอาหุนะนี้เป็นชื่อของปัจจัยสี่ พระสงฆ์สาวกเป็นผู้ควรเพื่อจะรับ ซึ่งของอันบุคคลนำมาบูชานั้น เพราะทำของนั้นให้มีผลมาก ด้วยเหตุนั้นจึงชื่อว่าอาหุนโย ผู้ควรรับของที่บุคคลนำมาบูชา เราก็คุ้นเคยกันดีใช่ไหมคะว่า หากเราต้องการนาที่เลิศ นาที่เลิศบริบูรณ์ด้วยความบริสุทธิ์หมดจดด้วยศีลและทิฏฐิเป็นต้นแล้ว จะมีนาใดที่เลิศที่ทำวัตถุแม้มีค่าน้อยนิดให้มีผลมาก มีอานิสงส์มาก ของผู้ที่ตั้งจิตไว้โดยชอบด้วยความโสมนัสยินดีที่ได้น้อมบูชาแด่บุคคลผู้เลิศเหล่านี้ในสงฆ์อันเลิศ บุคคลเหล่านั้นได้ผลอันเลิศที่เป็นโลกิยาวิบากที่เป็นไปในเทวดาในมนุษย์ที่เลิศ ซึ่งเราก็เห็นอยู่ในชีวิตประจำวัน แต่เราลืมนึกย้อนไปว่าการที่เราเห็นบุคคลที่เลิศ มีทรัพย์อันเลิศ บริบูรณ์ด้วยบริวารที่เลิศ มียศอันเลิศเหล่านั้น เพราะเหตุแห่งอดีตที่ท่านเหล่านั้นได้เจริญกุศลไว้ในพระพุทธเจ้าอันเลิศ พระธรรมอันประเสริฐสุด และนาบุญที่ยิ่งใหญ่ไม่มีนาบุญใดยิ่งกว่าสงฆ์ในพระศาสนาของพระชินเจ้าค่ะ อีกในหนึ่ง แม้สมบัติทุกอย่างที่บุคคลนำมาแต่ที่ไกลแล้ว บูชาไว้ในพระสงฆ์สาวกนั้น เหตุนั้นพระสงฆ์สาวกนั้นจึงชื่อว่าอาหวานีโย เป็นผู้ที่อันบุคคลนำมาบูชา อันเป็นบุคคลผู้ปราศจากราคะ ปราศจากโทสะ และปราศจากโมหะ อีกอย่างหนึ่ง พระสงฆ์สาวกย่อมควรซึ่งวัตถุอันเทวดาทั้งหลายมีท้าวสักกะเป็นต้นบูชา เหตุนั้นจึงชื่อว่าอาหวานิโย ผู้ควรซึ่งวัตถุอันเทวดาบูชา อันหนึ่ง ไฟนี้ใด ชื่อว่าเป็นสิ่งควรซึ่งอันบูชาของพราหมณ์ทั้งหลาย พราหมณ์เหล่านั้นมีลัทธิว่าสิ่งของที่บูชาแล้วในไฟใด เป็นของมีผลมาก ถ้าว่าไฟนั้นเป็นสิ่งที่ควรซึ่งอันบูชา เพราะของที่เขาบูชาแล้วมีผลมากใส พระสงฆ์เท่านั้นเป็นผู้ควรซึ่งอันบูชา เพราะว่าสิ่งของที่บุคคลบูชาแล้วในพระสงฆ์เป็นสิ่งที่มีผลมาก ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมอันเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ